สวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ วันนี้คุณอัมพิการิต้านะคะจะมาเปิด ดูในเรื่องของโชคชะตาในช่วงนี้ประจำเดือนสิงหาคมนะคะที่เข้ามาเจอกันนะคะก็จะได้รับสิ่งใดแล้วก็คำแนะนำ ใดนะคะจากพระเจ้าจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะมอบให้กับคุณนะคะช่วงนี้ โอมเพียงเดี๋ยวเรามาดูกันที่5ใบนะ ใบล่างนะพระกฤษณะพระกฤษณะก็คือพระรามพระวิษณุนั่นเอง ใบที่2นะคะทุกคนโอมเพียง โอพระมหาทักษะบดีนะคะ ใบที่3พระศิวะ ใบที่5พระพฤหัสบดี เอาเพิ่งใบที่4ใบที่5กามเทพ เอา10ใบแล้วกันเนาะ ใบที่6พญาสุครีพ ใบที่7เทพธิดาแมงป่อง ใบที่8พระรามกับนางสีดา ใบที่9ขุนแผน ใบที่10ว้าวพระพิฆเนศราชาโชค ใบที่11พระแม่โพธิ์ศพโอ้เดือนสิงหาคมนะคะตอนจบ ปลายๆนี่จะเกิด มันเกิดโชคลาภเงินทองมากมายนะปลายเดือนนะหรือจะเป็นเงินเดือน <laughs> นะปลายเดือนจะได้ทั้งพระพิฆเนศราชาโชคแล้วก็พระแม่โพธิ์ศพนะการเงินการทองหลั่งไหลมาเทมานะประจำเดือนสิงหาคมนะคะช่วงปลายๆนะเดี๋ยวเรามาดูช่วงต้นๆนะ ช่วงต้นๆนะคะพระกฤษณะนะคะพระกฤษณะก็คือการ อวตารของพระนารายณ์นั่นเองนะคะเป็นการ เริ่มต้นนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะพระกฤษณะตอนที่เป็นทารกนั่นเองนะ ก็นั่งอยู่บนวัวนะคะด้วยความ ร่าเริงแล้วก็เบิกบานนะก็ทำจิตใจให้โล่งให้โปร่ง ให้เหมือนเด็กนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ สามารถเดินไปได้อย่างคล่องตัวแล้วก็เดินไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะ ใบที่สองนะคะใบที่สองเมื่อกี้ใบไหนพระทักษบดีใช่ไหม พระทักษบดีนะคะก็อาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ เป็นการหลอกลวงลวงหลอกมีคนที่ไม่จริงใจนะคะเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นนะคะก็อย่า ไปให้ความสำคัญนะกับคนที่ ไม่มีใจให้กับเรานะคะเราก็ ตัดปล่อยมันสิ่งนั้นไปซะนะคะก็ถือว่าไว้เป็นครูแล้วก็ไว้เป็นบทเรียนถ้าคนคนนั้นไม่มีความรักความเมตตาแล้วก็ความจริงใจให้กับเรานะคะ ใบดอมาพระศิวะพระอิศวรนั่นเองนะคะพระศิวะคือพระองค์จะลงมาประทานพรให้กับเรานะคะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเราหรือถ้าใครมีความปรารถนาต้องการสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ต้องการสิ่งที่หรือว่าเราคอยอะไรบางอย่างนะคะก็สามารถที่จะ ขอพระพรจากองค์พ่อศิวะพระศิวะได้นะด้วยคำว่าโอมนมัสศิวายโอมนมัสศิวายโอมนมัสศิวายนะคะพระองค์ก็จะประทานพรนะถ้าคุณเชื่อและก็ศรัทธานั่นเองนะคะใบต่อมาค่ะใบต่อมาพระพฤหัสบดีนะคะคุณจะมีไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นคุณจะมีครูบาอาจารย์นะคะเทพประจำตัวนะคอยปกปักรักษาคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้ที่มีพระคุณผู้ที่มีบุญสัมพันธ์นะคะตั้งแต่อดีตชาติแล้วก็จนถึงปัจจุบันนะคะก็คือครูบาอาจารย์คุณเช็คเช่นกันนะต่อมานะคะกามเทพนะคะคุณกำลังจะพบ กับสิ่งที่สวยงามในเรื่องของความรักนะคะความรักของคุณจะเป็นสีชมพูนี่ช่วงนี้แม่หมอริต้านะคะทาเล็บสีชมพูนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะมีรักอะไรเรื่องอะไรพวกนั้นนะคะจะเป็นคนที่มีความรักนะคะความเมตตาสูงสุดอยู่ในจิต อยู่ภายใต้จิตสำนึกอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของริต้าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ ต่อมาที่คำทำนายนะคะใบนี้ จะได้รับความรักความเมตตาจากคนใกล้ตัวนะคะหรือว่าความรักความเมตตาจากเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือคุณจะได้รับความรักจะเจอรักใหม่ถ้าใครต้องการปรารถนาคู่ครองคนรักก็จะเจอคู่รักแท้แล้วก็จะเจอคนรักที่จริงใจต่อคุณนั่นเองนะคะอาจจะเจอรักแท้ในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะพญาสุครีพนะคะก็คือการเดินทางการ การดูแลการช่วยเหลือ ผู้คนรอบข้างนะคะคุณมีภาระหน้าที่มีสิ่งที่คุณดูแลนะคะในเรื่องของ ดูแล คนรอบข้างแล้วก็ครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยมนะคะก็เป็นหน้าที่ของคุณเทพธิดาแมงป่องนะคะการ ปกป้องคุ้มครองนะคะภยันตรายจากสิ่งรอบข้างและก็สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณ ไม่มีใครที่สามารถจะมาทำร้ายคุณได้คุณมีเกราะป้องกันตัวอาจจะเป็นในเรื่องของศีลธรรมนะคะแล้วก็ความดีประจำใจนะคะแล้วก็บุญกุศลที่คุณสร้างมันจะทำให้คุณได้รับนะคะแล้วก็ พระพรจากจักรวาลนะคุณจะได้มีเกราะป้องกันตัวอยู่เสมอนะคะต่อไปพระรามกับนางสีดาเห็นไหมช่วงนี้ความรัก สีชมพูกำลังมานะคะพระรามกับนางสีดาก็เกี่ยวกับ คู่ครองคนรักนะคะความมั่งคั่ง มั่งคั่งในเรื่องของความรักมั่งคั่งในเรื่องการของการเงินการทองมั่งคั่งในเรื่องของ ความสุขนะคะมั่งคั่งในเรื่องของทุกๆสิ่งนะคะล้อมรอบตัวคุณนะคะแต่ให้ระวังให้ดีในเรื่องของการเป็นชู้ การคบซ้อนหรือการที่อาจจะไม่รู้ตัวว่าไปคบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะต้องระวังเรื่องตรงนี้นิดนึงนะขุนแผนนะคะก็ระวังในเรื่องของคบชู้สู่ชายนะคบชู้สู่หญิงอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใบต่อมานะคะสรุปก็คือ ราชาโชคนะคะพระพิฆเนศในเรื่องของโชคลาภเงินทองในเรื่องของความสำเร็จความปรารถนาพระแม่โพธิ์ศพนะคะความสมบูรณ์มั่งคั่งในเรื่องอาหารการกินที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะคะเหลือเฟือ อเนกอนันต์นะคะสิ่งที่สำคัญนะคะก็ช่วงนี้ก็ ใช้ชีวิตนะคะอย่าประมาทกับชีวิตมีสตินะคะอยู่กับลมหายใจทุกขณะนะคะคุณแล้วก็ทำตัวอย่าให้เครียดนะคะเป็นเด็กอยู่เสมอนะคะหากคุณป่วยนะคะ ก็สามารถที่จะบำบัดด้วยตัวคุณเองนะคะด้วยการลุกขึ้นมาทำอะไรสนุกๆนะคะแล้วก็อย่าพยายามบ่นนะคะทำตัวนิ่งๆเงียบๆนะคะแล้วก็ดื่มน้ำทานยาน้อยๆนิดนึงนะคะที่ตาป่วยนะคะแต่ว่าสามารถที่จะบำบัดด้วยตัวเองนะคะทำให้อาการป่วยดีขึ้นแล้วก็จะไม่บ่นจะไม่พร่ำเพ้อจะไม่เว่นเว้อจะไม่ กระจายข่าวให้ใครรู้จะไม่เผยแผ่นะในสิ่งที่มันดูน่าเกลียดน่ากลัวนะตอนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะโทรมมันจะทรุดใช่ไหมเราจะไม่ทำเช่นนั้นนะคะป่วยเราก็จะยังคงสภาพที่ดูดีแล้วก็ดูสวยงามตามแบบฉบับของเรานะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะก็เดือนสิงหาคมจงเป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกคนแล้วก็จงเป็นเดือนที่ มั่งคั่งนะคะความสุขมั่งคั่งเงินทองมั่งคั่งความรักมั่งคั่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตลอดเดือนตลอดปีแล้วก็ตลอดไปชั่วภพชั่วนิจนิรันดรนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณแล้วก็ขอบคุณสุขภาพแข็งแรง